ผู้ชายคนนี้มีส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นเมื่อเขากลับมาจากอวกาศ คริส แฮตฟิลด์ อดีตนักบินอวกาศชาวแคนาดา หลังจากอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติได้ ห้า เดือน เขากลับโลกมาพร้อมกับความสูงที่เพิ่มขึ้นถึง สองจุดห้า เซนติเมตร ไม่ใช่กล้าม ไม่ใช่ผม แต่เป็นกระดูกสันหลังของเขาที่ยืดยาวออกไป นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ นาซาพบว่านักบินอวกาศกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงขึ้นเฉลี่ย สองถึงห้า เซนติเมตร หลังอยู่ในอวกาศเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เพราะในสภาวะไร้น้ำหนัก หมอนรองกระดูกไม่ถูกกดทับเหมือนบนโลก เลยคลายตัวเหมือนสปริงที่ถูกปลดล็อก ฟังดูเหมือนของขวัญจากจักรวาล แต่ความจริงมันคือคำสาปสำหรับนักบินหลายคน ปี สองพันสิบเจ็ด นักบินอวกาศชาวญี่ปุ่น โพสต์ว่าเขาสูงขึ้นถึง เก้า เซนติเมตรบนสถานี ไอ เอส เอส ซึ่งอาจทำให้ตัวเขาไม่สามารถกลับเข้ายานอวกาศได้ เพราะเก้าอี้และระบบความปลอดภัย ถูกออกแบบตามสัดส่วนเป๊ะๆ หากผิดขนาดแม้แต่เซนเดียวอาจหมายถึงชีวิต แต่สุดท้ายกลับพบว่าเขาวัดผิด จริงๆ สูงขึ้นแค่ สอง เซน แต่เหตุการณ์นี้ทำให้นาซาต้องปรับวิธีคัดเลือกนักบิน ไม่ใช่แค่ความรู้หรือร่างกาย แต่ต้องมีส่วนสูงที่เผื่อสำหรับการยืดตัวอย่างเคร่งครัด และมันยังส่งผลในระยะยาว เพราะเมื่อนักบินกลับมายังโลก กระดูกสันหลังที่หดตัวลง มักทำให้ปวดหลังเรื้อรัง บางคนถึงขั้นหมอนรองกระดูกเสื่อมก่อนวัยอันควร และสำหรับเพื่อนๆที่อยากฟังเสียงผ่อนคลายช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น ผมทำคลิปไว้บนบ้านแดงแล้ว ลิงก์อยู่ในไบโอครับผม